ปวดหัวก่อนมีรอบเดือนเป็นอาการที่พบบ่อยมาก อาการปวดหัวก่อนมีประจำเดือนเกิดจากเส้นเลือดนอกสมองของเราซึ่งถูกควบคุมด้วยระบบฮอร์โมนมีการขยายตัวทำให้เกิดอาการปวดหัวขึ้นค่ะ และเกิดจากเลือดลมติดขัดมดลูกเย็นยิ่งในช่วงเป็นประจำเดือนเลือดจากทุกส่วนต้องไปเลี้ยงที่มดลูกเพื่อบีบขจัดรอบเดือนออกหากเลือดลมติดขัดก็ทำให้ปวดหัวได้ค่ะ และพฤติกรรมบางอย่างก็มีผลต่ออาการปวดหัวก่อนมีรอบเดือนได้เช่นชอบทานของเย็นน้ำเย็นน้ำแข็งผักผลไม้ฤทธิ์เย็นเช่นน้ำมะพร้าวผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆเหล่านี้ทำให้เลือดลมติดขัดได้ค่ะ เพราะพลังลมปราณข้างในจำเป็นต้องมีตับไตหัวใจม้ามปอดที่แข็งแรงถึงจะสามารถสูบฉีดทำให้ระบบไหลเวียนเลือดกำจัดของเสียสารพิษต่างๆได้อย่างครบวงจร และยิ่งในคนที่เป็นโรคปวดหัวไมเกรนอยู่แล้วการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนในช่วงก่อนประจำเดือนมาจะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดไมเกรนได้ถึง2เท่า วิธีป้องกันการปวดหัวก่อนมีรอบเดือนคือต้องลดอาหารที่มีฤทธิ์เย็นของเย็นต่างๆเพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดีไม่ติดขัด ระบบธาตุสมดุลและก่อนเป็นประจำเดือน 4-5 วันควรเลี่ยงอาหารหวานๆเพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือด จะช่วยลดอาการปวดหัวและปวดท้องประจำเดือนลงได้ค่ะ การแพทย์จีนนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่มีสรรพคุณในการบำบัดอาการปวดท้องประจำเดือน สลายเลือดคั่งลดอาการปวดกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดปรับสมดุลการไหลเวียนเลือดทั่วร่างกายปรับสมดุลฮอร์โมนลดการอักเสบปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกัน การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399